คุณออนครับ คุณออนแน่ใจแล้วเหรอครับว่าจะไม่ประกาศตัวว่าเป็นผู้จัดการใหญ่คนใหม่ ของที่นี่อะครับ
แน่ใจสิ ฉันขอทดลองทำงานสัก2 เดือนก่อนนะ เพราะว่าพนักงานธรรมดาเท่านั้นถึงจะรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของบริษัทอยู่ตรงจุดไหน
ได้ข่าวว่าวันนี้ท่านประธานบริษัทของเราได้กลับมาจากต่างประเทศแล้ว และยังมีการแต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่มาทำงานของสาขาเราด้วยนะคะ เอ๊ะ นั่นมันคุณตาล เลขาของท่านประธานไม่ใช่เหรอคะ
เอ๊ะ นั่นมันออนไม่ใช่เหรอ คงจะได้ข่าวว่าเราได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกเลยคิดจะมาเกาะเราละมั้ง
หรือว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆคุณตาล จะเป็นประธานบริษัทคะคุณอัน
ยายออน นี่เธอเป็นถึงประธานบริษัทเลยเหรอ ประธานบริษัทที่เธอเห็น คือเพื่อนสนิทสมัยมหาลัยของฉันเอง เดี๋ยวฉันจะโชว์เรียกประธานบริษัทให้เข้ามาหาฉัน ให้เธอดูเป็นบุญตาก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวคุณออนนั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ครับ
ออน ออนคนสวย
เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ
ครับ
อันนี้สุดแซ่บ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเธอก็ทำงานอยู่ที่นี่อะ
ออนเพื่อนรัก ออนคนสวย ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะเป็นประธานบริษัทวันเวลา Channel อะ
เธอเข้าใจผิดแล้วแหละ ฉันไม่ใช่ประธานบริษัทสักหน่อย
อะไรนะ นี่เธอไม่ใช่ประธานบริษัทหรอกเหรอ
ใช่ ฉันไม่ใช่ประธานบริษัท
ไม่ใช่ประธานบริษัท แล้วมายืนแอคทำไมแถวนี้ยะ แต่งตัวอย่างกับเป็นเจ้าของบริษัท ทำฉันเสียหน้าลูกน้องหมด
คือฉัน
ฉันจะมีประชุมต่อ ไว้มีเวลาว่างค่อยคุยกันใหม่นะ เดี๋ยวเราไปนั่งชิลที่ร้านเดียกันเนาะ
อันนี้สุดแซ่บ ฉันมีเอกสารที่จะให้เธอตรวจสอบน่ะ เธอช่วยดูให้หน่อยนะว่าต้องแก้ตรงไหนหรือเปล่า
ออนคนสวย พอดีฉันไม่ว่าง เธอรอไปก่อนนะ
เออ ได้ ฉันจะรอเธอกลับมาตรวจนะ
เออ เดี๋ยวเธอจองตั๋วหนังให้ฉันหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปดูหนัง
หัวหน้าคะ เพื่อนของหัวหน้าเขารอหัวหน้าไปตรวจสอบงานเอกสารให้อยู่นะคะ
ใครบอกว่าเขาคือเพื่อนของฉัน มันก็แค่พนักงานเดินเอกสาร ยังกล้ามาเทียบบารมีกับคนอย่างฉัน แถมยังมีหน้ามาเรียกฉันว่าอันนี้สุดแซ่บอีก ไร้มารยาทจริงๆ ให้มันนั่งรออย่างนั้นแหละ เลิกงานแล้วค่อยไปตรวจงานให้มัน
ได้ค่ะ
นางออนเอ้ยนางออน สมัยเรียนมหาลัย เธอทำอะไรก็ได้ที่หนึ่งตลอด ตอนนี้กลับต้องมาเป็นลูกน้องคอยรับใช้ฉัน <laughs> คอยดู ฉันจะแกล้งแกให้อยู่ที่นี่ไม่ได้
คุณออน คุณออนคะ นี่ คุณนอนที่ออฟฟิศทั้งคืนเลยเหรอคะ
คือหัวหน้าให้ฉันแก้งานหลังเวลาเลิกงาน แถมงานนี้ยังต้องรีบใช้อีก ฉันก็เลยต้องนั่งแก้ทั้งคืน
แล้วนี่คุณแก้เสร็จหรือยัง
แก้เสร็จแล้วจ้ะ
งั้นก็รีบเอาให้หัวหน้าตรวจสอบสิ
แก้ไขได้ดีมาก แต่มีพนักงานบางคนเขาแจ้งมาว่า เธอเอาข้อมูลของบริษัทไปขายให้กับบริษัทคู่แข่งของเรา ตอนนี้เธอโดนไล่ออกจากการเป็นพนักงานของบริษัทแล้ว
เออ ฉันเอาข้อมูลบริษัทไปขายงั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้ไง ฉันไม่ได้ทำนะ
ฉันบอกว่าเธอทำ เธอก็ต้องทำสิ
อัน ทำไมเธอต้องใส่ร้ายป้ายสีฉันด้วย เราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
อย่ามาตีตัวสนิทกับฉัน พวกเราสนิทกันมากเหรอ ฉันเกลียดเธอ เมื่อก่อนเธอดีกว่าฉันทุกอย่าง และตอนนี้ เธอกลายมาเป็นลูกน้องของฉัน แต่ผลงานของเธอยังทำได้ดีเกินหน้าเกินตาฉันอีก ฉันจะทำให้เธอประวัติเสียในวงการนี้ และเธอก็จะไม่มีที่ยืนในวงการนี้อีกต่อไป
นี่เธอ
คุณอันครับ ตรวจสอบเสร็จหรือยังครับ ว่าใครเอาข้อมูลบริษัทไปให้คู่แข่งของเราอะครับ
สวัสดีค่ะคุณตาล คนนี้ค่ะ มันเป็นคนเอาข้อมูลของบริษัทเราไปขายให้กับบริษัทคู่แข่งของเราค่ะคุณตาล และตอนนี้ฉันก็ไล่เขาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่คุณพูดบ้าอะไรครับ บริษัทนี้เป็นของคุณออนนะครับ คุณออนเขาจะเอาข้อมูลบริษัทตัวเองไปให้คู่แข่งทำไมล่ะครับ
เป็นไปไม่ได้ วันนั้นเขายังบอกฉันอยู่เลยว่าเขาไม่ใช่เจ้าของบริษัท นี่แกโกหกฉันเหรอ
ฉันไม่ใช่เจ้าของบริษัทจริงๆ แต่เจ้าของบริษัทเป็นพ่อของฉัน ฉันเป็นแค่ผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
ออนคนสวย อุ๊ย คุณออนคนสวย คือ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด แกอย่าถือสาฉันเลยนะ
พวกเราสนิทกันมากหรอก เก็บข้าวของของเธอ แล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันได้ละ ฉันไล่เธอออก